สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการดีๆ มีสาระมีความรู้ ช่วงเวลาเทศกาลแห่งความสุข สงกรานต์นี้ทางภาครัฐมีมาตรการออกมาช่วยเหลือเพื่อ เป็นการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกกลุ่มนะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มผู้ใช้รถใช้ถนน และรวมไปถึงกลุ่มผู้ที่ไม่มีรถนะครับสำหรับมาตรการนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็น สอง ประเด็นหลักๆ ประเด็นที่หนึ่งคือประเด็นกลุ่มผู้มีรถยนต์เป็นของตัวเอง กลุ่มที่สอง กลุ่มผู้ที่ไม่มีรถยนต์เป็นของตัวเองนะครับสำหรับกลุ่มแรกนะครับ สงกรานต์ขึ้นทางด่วนฟรี โดย ล่าสุดนะครับ ได้มีมติคณะรัฐมนตรีไฟเขียวออกมาขึ้นทางด่วนฟรี สำหรับการขึ้นทางด่วนฟรีนะครับ นางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า คณะรัฐมนตรีครม.อนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียมการใช้ยานยนต์บนทางด่วนพิเศษในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ ซึ่ง ตั้งแต่เวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นาฬิกาของวันที่ สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกาของวันที่ สิบแปด เมษายน ดังนี้นะครับ ทางด่วนพิเศษหมายเลขเจ็ด กรุงเทพมหานครบ้านฉาง ตอนกรุงเทพมหานครเมืองพัทยา รวมทางแยกไปบรรจบทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสิบสี่ บางบัว ทางแยกเข้าชลบุรี ทางแยกเข้าท่าเรือแหลมฉบัง ทางแยกเข้าพัทยา และตอนบ้านหนองปลือบ้านฉาง รวมทางแยกไปบรรจบทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสาม บ้านอำเภอ ทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้า สายวงแหวนรอบนอก กรุงเทพมหานครกาญจนบุรี ถนนกาญจนบุรีขออภัยนะครับ ตอนพระประแดงบางแคช่วงพระประแดงต่างระดับบางขุนเทียน และ ตอนบางปะอินบางพลี นอกจากนี้ครม.ยังได้รับ ทราบกรณีการทางพิเศษแห่งประเทศไทยยกเว้นการเก็บค่าผ่านทางพิเศษในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ด้วยเช่นกัน ตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นาฬิกาของวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกาของวันที่ สิบแปด ได้แก่ทางพิเศษ ของทางพิเศษบูรพาวิถี ทางพิเศษสายบางนาชลบุรี ทางยกระดับด้านทิศใต้สนามบินสุวรรณภูมิ เชื่อมทางพิเศษบูรพาวิถี ทางเชื่อมต่อทางพิเศษกาญจนะ อ่ะขอโทษนะครับ ทางเชื่อมต่อทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์กับ ทางพิเศษบูรพาวิถี ทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ ทางพิเศษสายเชื่อมระหว่างถนนวงแหวนอุตสาหกรรมกับทางพิเศษ กาญจนาภิเษกนะครับ อันนั้นก็ เป็นในส่วนของผู้ที่ใช้รถใช้ถนนสงกรานต์ขึ้นทางด่วนฟรีตามรายละเอียดที่ผมแจ้งนะครับมีสายไหนบ้างถ้าใครที่รับชมรับฟังแล้ว ฟังไม่ทันสามารถกรอกลับ คลิปนี้ไปรับชมได้ใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของผู้ที่ไม่มีรถยนต์เป็นของตัวเองซึ่งทางภาครัฐก็ได้ออกมาตรการมาช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะครับก็จะได้แก่รถเมล์รถไฟฟ้ารถบขสรถไฟนั่งฟรีเลยครับตามมาตรการที่ทางภาครัฐกำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมาดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับกลุ่มที่มีสิทธิ์ได้ขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้ารถบขสรถไฟเดินทางกลับต่างจังหวัดฟรีนั้น เป็นกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือที่ทุกคนเรียกกันว่าบัตรคนจนหลายๆท่านเลยนะครับอาจจะไม่ทราบว่า ภายในบัตรเนี่ยเขาให้สิทธิพิเศษในการขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้ารถบขสฟรีหรือหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินข้อมูลข่าวสารที่ ผิดพลาดคลาดเคลื่อนมาก่อนหน้านี้ว่าไม่ได้หรอกแบบนั้นแบบนี้สำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐฟังดีๆเลยนะครับสงกรานต์นี้หลายๆท่านก็จำเป็นจะต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาต่างจังหวัดไปเยี่ยมญาติไปเยี่ยมผู้ปกครองไปเยี่ยมบุตรหลานต่างๆนานาใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถขึ้นรถเมล์และรถไฟฟ้าได้ฟรีนะครับเพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาจะมีเงินพิเศษให้สามวงเงินวงเงินที่หนึ่งคือวงเงินขึ้นรถเมล์และรถไฟฟ้าฟรีห้าร้อยบาท ถ้าใช้ไม่หมดหรือไม่ใช้เลย ทุกสิ้นเดือนรัฐจะโอนเงินคืนกลับเข้ากระทรวงการคลังนะครับดังนั้นท่านไม่ควรพลาดที่จะ นำบัตรไปซื้อตั๋วรถเมล์รถไฟฟ้าเพื่อเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือ ช่วงระยะเวลาที่ท่านทำงานอยู่นะครับผม และต่อไปนะครับก็จะเป็นการขึ้นรถบขสฟรีเช่นเดียวกันครับผมอย่าลืมนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐติดตัวไปด้วยเพราะเวลาที่ท่านขึ้นรถบขส ทางพนักงานนะครับ จะ ตอนที่ท่านซื้อตั๋วนะครับผมให้ท่านยื่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบอกเขาว่าจะตัดยอดเงินออกจากบัตรเพียงเท่านี้แหละครับทางพนักงานก็จะตัดยอดเงินออกจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านจำนวนวงเงินอีกห้าร้อยบาทคนละวงเงินกันนะครับเพราะว่ามันมีสามวงเงินในบัตรสำหรับรถบขสนั้นตามที่ผมแจ้งไว้ผมแนะนำให้ขึ้นรถบขสเก้าเก้าก่อนเพราะว่าอันนี้เป็นของภาครัฐแต่ถ้าของเอกชนอันนี้จะต้องไปสอบถามข้อมูลกับภาคเอกชนก่อนนะครับว่าเข้าร่วมโครงการไหม โอเคนะครับถ้าไม่ใช้เลยหรือใช้ไม่หมด รัฐจะ โอนเงินคืนกลับเข้ากระทรวงการคลังและจะโอนกลับมาให้ใหม่ทุกวันที่หนึ่งของเดือนถัดไปนะครับผมหรือถ้าท่านใช้หมดก่อนก็จะต้องชำระเงินสดเองนะครับ และในส่วนของรถไฟซึ่งในส่วนของภาคอีสานเนี่ยมีการเดินทางด้วยรถไฟค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับโอกาสนี้ท่านก็ไม่ควรพลาดโดยการนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ไปขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศไทยไม่ว่าท่านจะเดินทางไปไหนทั่วประเทศไทยนะครับผมรวมถึงรถบขสด้วยนะครับไม่ว่าท่านจะเดินทางไปไหนทั่วประเทศไทยก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันหลักการเดียวกันครับรถเมล์รถไฟฟ้ารถบขสรถไฟให้นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปยื่นกับพนักงานและแจ้งว่าจะเดินทางไปไหน ทางพนักงานก็จะตัดยอดเงินออกจากบัตร ในแต่ละวงเงินที่ท่านขึ้นตามที่ผมบอกรถเมล์รถไฟฟ้าหนึ่งวงเงินรถบขสหนึ่งวงเงินรถไฟเดินทางกลับต่างจังหวัดอีกหนึ่งวงเงินวงเงินละห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าท่านใช้ไม่หมดหรือไม่ใช้เลยสิ้นเดือนรัฐจะโอนคืนกลับเข้ากระทรวงการคลังพอเดือนใหม่วันที่หนึ่งรัฐก็จะโอนเงินนี้กลับมาให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในช่วงสงกรานต์นี้นะครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขเดินทาง ไปเหนือล่องใต้ขึ้นรถลงเรือ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆและขอให้ท่านมีความสุขนะครับได้กลับไปพบญาติพี่น้องเพื่อนฝูงพ่อแม่และ ลูกเมียกันได้อย่างทั่วหน้านะครับผมและวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ